สวัสดีค่ะเด็กๆคะสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้เป็นวิชาประวัติศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เรื่องที่คุณครูจะนำเสนอวันนี้นะคะ เรื่องของเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชน หน่วยการเรียนรู้ที่สอง เด็กๆต้องตั้งใจเรียนคลิปนี้นะคะ เพราะว่าคลิปต่อไปคุณครูจะทดสอบหลังเรียนด้วยนะคะ มีคะแนนเก็บ สิบ คะแนนค่ะ เด็กๆมาดูวิธีการสืบค้นเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชนค่ะ โรงเรียนและชุมชนเป็นแหล่งเรียนรู้สำคัญสำหรับนักเรียนทุกคน แต่ละโรงเรียนแต่ละชุมชนต่างก็มีประวัติความเป็นมาและเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นแตกต่างกันไป การสืบค้นเรื่องราวที่เกิดกับประวัติความเป็นมาและเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชนของตน สามารถทำได้โดยใช้ขั้นตอนการสืบค้นดังนี้ค่ะเด็กๆ ขั้นตอนที่หนึ่ง ตั้งคำถามเพื่อสืบค้นเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญที่สงสัย สนใจ เรียนรู้ ตัวอย่างเช่น เหตุการณ์สำคัญของโรงเรียน เหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนของเรามีประวัติความเป็นมาอย่างไร โรงเรียนตั้งขึ้นเมื่อไหร่ เพราะเหตุใดจึงตั้งขึ้นในบริเวณนี้ เมื่อตั้งขึ้นแล้วมีเหตุผลต่อชุมชนอย่างไร สภาพของโรงเรียนเมื่อเริ่มตั้งสืบ สืบมาจนถึงปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร เพราะเหตุใด ปัจจุบันโรงเรียนของเรามีสภาพเป็นอย่างไร มีปัญหาด้านใดและควรแก้ไขอย่างไร เหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนมีอะไรบ้าง เพราะเหตุใดจึง จึงเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้น เหตุการณ์นั้นเป็นเหตุการณ์ที่ส่งผลกระทบต่อชุมชนอย่างไรบ้าง นี่เป็นเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนนะคะ เหตุการณ์สำคัญของโรงเรียน เรื่องราวที่เกิด ที่เกิดความภูมิใจของโรงเรียนเป็นอย่างไร เพราะเหตุใดนักเรียนจึงภาคภูมิใจในเรื่องนั้น ชื่อของโรงเรียนมีความเป็นมาอย่างไร เหตุการณ์สำคัญของชุมชน ชื่อของชุมชนมีความเป็นมาอย่างไร ชุมชนของเรามีการตั้งถิ่นฐานเมื่อไหร่ มีประวัติความเป็นมาอย่างไร เหตุการณ์สำคัญของชุมชนมีอะไรบ้าง ประเพณีที่สำคัญของชุมชนและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของชุมชนคือประเพณีใด มีความเป็นมาอย่างไร วัฒนธรรมในชุมชนที่เป็นเอกลักษณ์เช่นภาษาถิ่น การแต่งกาย อาหารมีลักษณะอย่างไร ภูมิปัญญาในชุมชนมีลักษณะอย่างไร และมีผลต่อการพัฒนาชุมชนอย่างไร นี่คือเหตุการณ์สำคัญของชุมชนนะคะ การตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องที่อยากจะรู้ให้ชัดเจนจะช่วยให้นักเรียนเห็นแนวทางสืบค้นให้ตรงกับประเด็นที่ต้องการ ขั้นที่สอง เสาะหาแหล่งข้อมูลและรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้อง เมื่อกำหนดประเด็นตั้งคำถามที่น่าสนใจแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการสืบค้นข้อมูลที่ต้องการสืบค้นอยู่ที่ใด มีหนังสือมีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับที่เราสนใจอยู่อยู่ที่ใดหลักฐานอื่นๆ อย่างเช่น ภาพถ่ายแผนที่ ข้อมูลสถิติ จดหมาย บันทึกเอกเอกสารทางราชการอยู่ที่ใดบ้าง มีบุคคลใดที่เราจะสามารถสอบถาม สถานที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับชุมชนที่ใด คำถามเหล่านี้จะช่วยให้เราพบแหล่งข้อมูลที่ต้องการค่ะเด็กๆ หนังสือที่เกี่ยวกับชุมชนที่ใช้เป็นแหล่งข้อมูลเด็กๆสามารถไปสืบค้นข้อมูลที่นี่วัดหงส์ซึ่งครูสาระสังคมได้จัดทำไว้ของโรงเรียนวัดหงส์รัตนาราม เด็กๆก็สามารถที่จะสืบค้นได้นะคะ นอกจากหนังสือที่นี่วัดหงส์แล้ว เด็กๆก็ยังสืบค้นเรื่องราวของชุมชน แหล่งข้อมูลที่เกี่ยวกับชุมชนมีหลายหลายแห่ง เช่น ห้องสมุดโรงเรียน ห้องสมุดชุมชน พิพิธภัณฑ์ ศูนย์วัฒนธรรม สถานที่และสิ่งสำคัญในชุมชน บุคคลที่รู้เรื่องราวในชุมชน ข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต เด็กๆสามารถค้นข้อมูลจากสิ่งที่คุณครูกล่าว ห้องสมุดของโรงเรียนวัดหงส์หรือเด็กๆจะค้นพิพิธภัณฑ์ สืบค้นเข้าไปนะคะ แหล่งข้อมูลชุมชนวัดหงส์รัตนาราม หรือเด็กๆอาจจะสอบถามผู้รู้ พระหรือผู้เฒ่าผู้แก่ของชุมชนวัดหงส์รัตนาราม หรือไม่เด็กๆก็อาจจะสืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ ขั้นที่สาม เรื่องราวที่ค้นพบได้ เป็นขั้นตอนการสรุปข้อมูลที่รวบรวมได้จากแหล่งข้อมูลต่างๆ โดยเรียบเรียงลำดับเหตุการณ์ก่อนหลังเป็นเส้นเวลา เพื่อให้เข้าใจเหตุการณ์สำคัญได้ชัดเจนขึ้น ขั้นที่สี่ค่ะเด็กๆ ขั้นนำเสนอเรื่องราวให้น่าสนใจและน่าเชื่อถือ หลังจากรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องแล้ว และเรียบเรียงเรื่องราวให้สัมพันธ์ต่อเนื่องกัน แล้วจึงจะนำเสนอข้อมูลในรูปแบบต่างๆ ให้น่าสนใจและน่าเชื่อถือ อย่างเช่นเด็กๆอาจจะเขียนรายงาน การเล่าเรื่องราว การแสดงนิทรรศการ ประกอบภาพถ่ายหรือสิ่งของเครื่องใช้ของชุมชน การแสดงเรื่องราวโดยใช้เส้นเวลา นี่คือภาพชุมชน ตั้งแต่ในอดีตและปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลงของชุมชนวัดหงส์รัตนาราม เด็กๆก็สามารถที่จะนำเสนอข้อมูลสืบค้นโดยการเล่าเรื่องก็ได้นะคะ เหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชนเป็นการสืบค้นเหตุการณ์สำคัญต่างๆในโรงเรียนและชุมชนให้นักเรียนเข้าใจเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในโรงเรียนและชุมชน การเรียบเรียงเรื่องราวตามลำดับเหตุการณ์เกิดขึ้นก่อนหลัง จะทำให้เห็นความต่อเนื่องของเหตุการณ์ดังนี้ค่ะ ตัวอย่างเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนค่ะเด็กนักเรียน เด็กนักเรียนก็สามารถที่จะไปสืบค้นเรื่องราวหรือสอบถามได้นะคะ นี่คือตัวอย่างเหตุการณ์สำคัญ โรงเรียน พัฒนาคุณภาพวิชาการแต่งตั้งขึ้นเมื่อไหร่ นี่คือแค่ตัวอย่างที่คุณครูนำให้ดูนะคะ ต่อไปค่ะ ในการสืบค้นเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชนนักเรียนต้องรวบรวมข้อมูล และก็เรียบเรียงลำดับเหตุการณ์สำคัญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ได้ตั้งคำถามไว้นะคะ และก็เรียงลำดับเหตุการณ์นั้นให้สัมพันธ์กัน การ อ่านี่คือการเปลี่ยนแปลงในชุมชน เหตุการณ์ลำดับที่แสดงถึงพัฒนาการของชุมชนจากอดีตปัจจุบัน ภาพที่คุณครูเอาให้ดูนั่นคือเป็นภาพที่เกิดขึ้นในปัจจุบันของชุมชนวัดหงส์รัตนาราม ที่คุณครูพานักเรียนไปศึกษาแหล่งข้อมูล อาจจะไปทำกิจกรรม สวดมนต์ไหว้พระ หรือทำจิตอาสาในชุมชนวัดหงส์นะคะ การเรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของโรงเรียนและชุมชนโดยใช้เส้นเวลาค่ะ การเรียงลำดับนี่คือตัวอย่างของเส้นเวลา พศ เทียบกับคศ เด็กๆก็ได้ได้เรียนในคลิปที่แล้วแล้วนะคะ เป็นการเปรียบเทียบพศ กับคศ อันนี้คือเหตุการณ์เส้นเวลาที่คุณครูนำตัวอย่างมาให้เด็กๆดูนะคะ อ่าคลิปนี้ก็จบการนำเสนอคลิปต่อไปนะคะ คุณครูจะทดสอบเนื้อหาของบทเรียนนี้ สิบ ข้อ สิบ คะแนนนะคะ ให้เด็กๆตั้งใจฟังคลิปนี้ให้ดี ถ้าเด็กๆยังไม่เข้าใจให้เด็กๆเปิด ย้อนฟังดูคลิปหลายๆรอบ แล้วเด็กนักนักเรียนก็จะมา ทดสอบกัน และถ้านักเรียนตั้งใจฟังนะคะ เด็กๆก็สามารถที่จะทำข้อสอบ คลิปต่อไป ได้ทุกข้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ